ส่วนหนึ่งของอิบาดะห์
กินทุกงาน กินทุกงานต้องเหนียวเนื้อจะมาเรียม
เป็นอิบาดะห์หนึ่ง ทำให้
มาเรียมเหนียวเนื้อแปรรูปอัสสลามุอะลัยกุม
ชีวิตของเราดีขึ้น
อ่านี่มาหลาวมางานนี้หลาวเป็นไงบ้างครับขายดีไหม
ท่านนบีสนับสนุนให้เราบริจาคทุกวันให้เรา
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะขายได้จ้า
ซอดาเกาะทุกวัน
ขายได้นะมีอะไรบ้างอ่ะ
เพราะการซอดาเกาะ
มีเนื้อฝอย
เป็นการ
อ่าเนื้อฝอย
เนื้อพริกไทยด
ทำให้เรานั้น
เนื้อพริก
ำเนื้อแดด
มีชีวิตต่อ
ไทยดำ
เดียว
แล้วก็เนื้อแดดเดียว
เนื้อสวรรค์หมดแล้ว
มีการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น
เนื้อสวรรค์หมดแล้วอร่อยด้วยใช่ไหมแล้วก็เขามีนี่
ไม่ใช่ว่าซอดาเกาะแล้วเราจะหมด
ไก่นมสดเนื้อโคขุน
เนื้อประดาตัวไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ
เอ อ
แหนมปีกไก่
ความจริงแล้วการซอดาเกาะเป็นการเพิ่มพูน
อันนี้ก็แววแล้ว นี่
เพิ่มพูนริสกี
อ่าใกล้จะหมดแล้วปกติ
เมื่อเราอยากได้อะไรจาก
กะมาเรียมมีหน้าร้านไหม
ใครคนใดคนหนึ่ง
หน้าร้านมีที่
เราต้องให้เขาก่อน
ถ้ำเสือค่ะ
ถ้ำเสืออยู่
ค่ะ
นะครับท่านนบีบอกว่าเมื่อเรา
ถ้ำเสือตรงไหนอ่ะ
ตรงข้ามมัสยิดบ้านไร่ถ้ำเสือค่ะ
อยากได้สิ่งใด จากคนใด
อ๋อตรงข้ามมัสยิดบ้านไร่
ร้านมาเรียมไก่แซ่บ
เราจะต้องให้สิ่งนั้นกับคนนั้นก่อน
แต่ว่าออกออกงานเป็นหลักมากกว่านะ
ออกส่วนมากอยู่ร้านประจำ
ดังนั้นครับในคืน
อ๋ออยู่ร้านประจำ
ตอนนี้มีร้านประจำขายไก่แซ่บ
ค่ำคืนที่สี่ของฮาน การสัมพันธ์วันรยอฮัจญ์
อ่าไก่แซ่บเป็นยำเหรอ
เป็นยำไก่แซ่บข้าวไก่แซ่บอาหาร
เป็นฮานที่
อ่า
ตามสั่ง
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มีความเรียบง่าย
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ่า
ในปีนี้
แล้วก็เขาจะออกตามงาน
กิจกรรมไม่เยอะ
นะ มากันได้นี่เขาอยู่อยู่โซนนี้เลย
นะครับนะแต่ว่ามีคนมา
นะครับ น้ำส้มหมดหรือยังครับบัง
ชม
ยังครับยังครับไปดูได้เลยครับ
มาเที่ยวมาช็อปมาชิม
อันนี้น้ำส้มในสวนนะครับน้ำส้มในสวนมาซื้อเนื้อย่างแล้ว
มาจับจ่ายใช้สอยกัน มากพอสมควร
มาซื้อเนื้อ
ท่านบริจาค
เนื้อ อันนี้เนื้อเลยนะ
อ๋อเหนียวเนื้อเหนียวเนื้อ
ท่านคืนที่คืนแรก
เหนียวเนื้อ
พริกไทยดำ
ก็ได้เกือบหมื่น
เหนียวเนื้อต้องกินคู่กับ
คืนที่สองก็ได้หมื่นเกือบสอง
ต้องกินคู่กับน้ำส้ม
เอ้ยน้ำส้มอะไร
หมื่น คืนที่สาม
น้ำส้มในสวนครับ
เอ้ยน้ำส้มในสวน
ก็ได้เยอะขึ้น คือทุกคืนก็จะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ่าโอเคโอเคโอเคมากันได้
นะครับอินชาอัลลอฮ์
โยเคเกกับร้านนุ่มครอกเจ้าวัง
ในปีนี้คิดว่าการจัดงาน
ยิ้มหน่อย
การสัมพันธ์วันรยอฮัจญ์
ยิ้มเร็วยิ้ม
จะได้